นอกใจ
ทัศนียา
พี่นรธา
ฟังพี่ก่อนทัศนียา
พี่ทำแบบนี้ทำไม ทำไมทำแบบนี้
รีบมา ขอโทษ ขอน้อง จงโปรดอภัย น้องอยากเพิ่งตัดเยื่อใย เพราะน้องมีใจ แจ่มแจ๋ว ที่เข้าพิธี มีแผล หวัง แก้แค้นจริงๆนรธา ไม่คิดทิ้ง ยังรักน้องพริ้ง พราวแพรว
อย่าแก้ตัว
พี่ขอโทษนะ
เสียให้ยาก
พี่พูดเรื่องจริงนะ
ท่านพูดมากแล้วเบื่อ
ทัศนียา
ทั้งกราบกลอม หลอกเลือ มาทิ้งเชิง ทิ้งแถว ในปากหมา เขามี หมู ฉันเลยเป็นหนู ตกแมว
พี่ขอโทษ ฟังพี่ก่อนทัศนียาพี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้ พี่อยากจะแก้แค้นองค์หญิงอิราวดี เท่านั้นเอง พี่คิดจะแก้แค้น แต่พี่รักเจ้าคนเดียวนะทัศนียา เจ้าเชื่อใจพี่สิ เจ้าฟังพี่ พี่รักเจ้าคนเดียวเท่านั้น พี่ไม่คิดว่า องค์หญิงอิราวดีจะยอมแต่งงานกับพี่ ทัศนียา เจ้าเข้าใจพี่ใช่ไหม เจ้าไม่โกรธพี่นะ พี่พูดจริงๆจากใจของพี่ ว่าพี่รักเจ้า แค่คนเดียวเท่านั้น พี่ไม่รักใคร แต่ที่พี่ต้องทูลขอหญิงอิราวดีเป็นคู่แต่งงาน เพราะพี่หวังที่จะแก้แค้น ที่องค์หญิงอิราวดีดูถูกพี่ว่าเป็นคนก้นคุก เพียงแค่เท่านั้นเอง ถ้าหากว่าทัศนียารักพี่ เจ้าอย่าโกรธอย่าเกลียดพี่เลยนะ วันนี้พี่ขอนอนกับเจ้า พี่ขออยู่กับเจ้าให้สบายใจได้หรือเปล่า พักผ่อนเถอะนะ เจ้าอย่าคิดมากเลย ทัศนียา